สวัสดีครับ คลิปนี้ติดตั้งกับ fortuner นะครับ ผมตั้งเสียงหอบไว้นะครับคันนี้ เป็นเสียงสองนะครับ อ่าหอบพอๆเลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงสามครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ครับผมเกียร์ออโต้นะครับรับรองครับขับมันกว่าเก่าแน่นอน เดี๋ยวมาฟังเสียงโรตารี่ครับ โอเคครับผมราคากล่อง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รับประกันครับเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาขับมันกว่าเก่าแน่นอนครับ
ไว้สามเก้าเลยเหรอ
เบอร์นี้พี่ สินค้ารับประกันหนึ่งปีนะครับสนใจทักแชทเข้ามาหรือว่า inbox เข้ามาทางเพจได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับผม